นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเชลยแค้นรักซาตานร้ายแต่งโดย Anutta ตอนที่ 14 นิภาดาได้แต่เดินไปเดินมาตามแรงลากจูงของธีรพล ราวกับเธอเป็นตุ๊กตาไร้วิญญาณ เขาพาไหนไปกินอะไรเธอก็ทำตาม แม้แต่เดินช้อปปิ้ง ไม่ว่าจะเป็นในห้างหรูหรือรับประทานอาหารที่เธอ เคยพูดกับเขาในช่วงเวลาที่เขาหลอกเธอว่าเป็นเทพบุตร กว่าเธอ ว่าเธอชอบอาหารแบบไหนเขาก็พาเธอไป แต่ในใจของเธอกลับไม่โหยหามัน หรือเธอไม่ได้ต้องการมันเลยแม้แต่น้อยนิด เพราะเธอห่วงแต่อนาคต และนิสากร ธีรพลจ้องมองเธออย่างหงุดหงิด เพราะเขาเองก็รู้สึกได้ว่าเขากำลังหน้าที่เหมือนกำลังเชิดชักตุ๊กตาเดินได้แบบหุ่นยนต์ แต่ใบหน้าของเธอกลับไร้ความรู้สึก เธอไม่คิดหนี ไม่คิดติดต่อใคร แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เขาอยากให้เธอทำ เขาจึงตัดสินใจซื้อเสื้อผ้าชุดชั้นในเครื่องสำอางเครื่องใช้แล้วพาเธอกลับบ้านริมทะเล ลุงอินมารอรับของจากมือของเขา ท่าทางดูกระตือรือร้นอารมณ์ดีในแบบฉบับของลุงอิน ในขณะที่เขาดึงข้อมือของเธอคอยประคับประคอง ให้ลงมายืนบนสะพานไม้ของท่าเทียบเรือ ราคาแพงของเขา แน่ละเธอไม่ได้สบายใจเขาเองก็เช่นกัน ท่าทางทนายความ จะทำหน้าที่ เปลี่ยนนางสาวเป็นนางให้กับเธอแล้ว และยังเปลี่ยนนามสกุลของเธอมาใช้นามสกุลของเขาแล้วด้วย มันจะมีผลไปอีกนานแค่ไหนล่ะ แล้วอีกนานเท่าไหร่ที่เธอจะได้หย่าขาดจากเขา หรือต้องรอวันที่เขาเอาคืนพ่อเลี้ยงของเธอจนสาแก่ใจ เธอเดินไปเรื่อยๆ ไม่รอที่เขายังง่วนอยู่ที่เรือ เหมือนคนที่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอสาบานว่าเธอจะไม่อ่อนแอให้เขาเห็น และเมื่อใดที่เธอเป็นอิสระจากเขา เธอจะอย่าขาดจากเขา แม้รู้ว่าเธอจะต้องสู้แบบหลังชนฝาเธอก็จะทำ ไม่น่าเลยนิภาดา เธอไม่น่าเชื่อใจสุภาพบุรุษในคราบของซาตานเลย ในที่สุดเข่าของเธอก็อ่อน จึงทิ้งตัวลงนั่งบนชายหาด กอดเข่ามองทะเลที่เธอเกลียดมันมาตลอดชีวิต พยายามกลั้นก้อนสะอื้นที่สะท้อนอยู่ในอก สูดลมหายใจลึกและผ่อนออกให้ใจที่ถูกบีบอัดได้ผ่อนคลายลง ก่อนจะเห็นอะไรแวววาว อ๋อ นั่นแหวนเพชรเม็ดน้ำงาม มันเป็นเพชรเม็ดกลมที่ถูกล้อมรอบด้วยพลอยสีเหมือนน้ำผึ้ง สวยดีนะ อ๋อ มันอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้ายนี่นา ตอนนี้เธอมีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้วนี่ และเขาทำไปเพราะแค้นพ่อของเธอ เขาทำไปเพราะเกลียด หรือเพราะเธอเป็นแค่เชลยไม่ใช่เพราะรัก แล้วทำไมเธอถึงยอมจดทะเบียนสมรสกับเขา อ๋อ ก็เพราะเขาเอาความเป็นความตายมาขู่ ใช่ เธอยอมตายได้ แต่เธอไม่อยากให้น้องสาวต่างพ่อที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาตายด้วยนี่นา ธีรพลมองภาพของเมียของเขาที่นั่งเหม่อมองแหวนบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธออย่างใช้ความคิด นี่มันคือเรื่องในอนาคต นี่มันคือเรื่องที่เหนือกว่าการแก้แค้น แต่มันคือเรื่องของเขาและเธอ เขาไม่รู้หรอกว่าต่อไปเธอจะฟ้องหย่าเขาหรือเปล่า แต่เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะยอมหย่าให้เธอ และเธอจะได้เงินจากเขาเพื่อเอาไปสร้างตัว เขาขบกรามอย่างขัดใจ ไปสร้างตัวงั้นเหรอวะ นี่เขาจะเปิดโอกาสให้เธอไปเจอใครที่ดี แล้วไอ้ผู้ชายคนไหนล่ะ มันจะยินดีต้อนรับผู้หญิงที่เคยแต่งงานและมีสามีมาก่อน เขาขมวดคิ้วเข้มอย่างขัดใจ แม้แต่แม่ของเขาก็คิดอย่างนั้น แม้ว่าพ่อจะไม่เคยคิดเรื่องเก่า เรื่องนั้นเขาเชื่อว่าพ่อยังคงรักแม่ ไม่อย่างนั้นท่านคงเริ่มต้นใหม่ และมีใครเข้ามาในชีวิต เพราะเขาเคยเห็นผู้หญิงหลายๆคนที่ให้ท่าพ่อ แต่จนแล้วจนรอดท่านก็ยังคงรักเดียวใจเดียว ครองความเป็นโสด และรอให้เขามาช่วยงานกิจการ แม้ว่าเขาจะเลิกเรียนกฎหมาย ตอนนี้ธีรพลเริ่มหันกลับมาช่วยงานของพ่อที่มีทั้งโรงแรม รีสอร์ท โรงงานอีกหลายที่ ส่วนเรื่องบริษัท เขาไม่ได้ทำเพียงคนเดียว เพื่อนๆยังช่วยเขาอยู่ แม้ว่าธีรพลจะเป็นหุ้นส่วนใหญ่ทั้งหมด แต่ก็ยังมีรายได้ดี ลูกค้าเชื่อใจและวางใจบริษัทของเขาเป็นอย่างมาก ธีรพลหันกลับมาใส่ใจนิพาดาอีกครั้ง เธอก้มหน้าซุกกับเข่า ท่าทางเหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก สาเหตุมาจากเขา ข้อนี้เขารู้ดีที่สุด คิดถึงรอยยิ้มที่ไม่มีมารยาของเธอ รอยยิ้มที่มีอยู่ทั้งใบหน้าและดวงตา ที่พราวระยิบระยับในทุกๆโอกาสที่เขามีเธออยู่ในอ้อมกอด ตอนเต้นรำ ตอนที่เธอได้พบกับเขา ตอนที่เธอเล่าเรื่องงานและเพื่อนๆของเธอ ตอนที่เธอยังใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก แต่ตอนนี้ ตอนที่เขาจับเธอจดทะเบียนสมรสกับเขา เขากลับเห็นแววเศร้าหมองจากเธอ โชคดีที่เธอไม่ได้อ่อนแอทางจิตใจอย่างแม่ของเขาเคยเป็นมาก่อน เธอยังคงสบายดี แม้จะมีแววเศร้าสร้อยและทุกข์ เขาก้มลงมองพื้นเห็นเปลือกหอยแวววาว จึงก้มลงเก็บอย่างตั้งใจ ได้หลายอันก็รวบเข้า รวมเอาไว้ที่ชายเสื้อ แล้วจงใจเดินเข้ามาหาเธอเรื่อยๆ กระทั่งคนใจลอย ที่รู้สึกเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ที่ปลายหางตา จึงหันมามอง เธอเห็นเขาก้มๆเงยๆเก็บเปลือกหอยพวกนั้น ก็ขมวดคิ้วอย่างแปลกใจ จนกระทั่งเขาไม่มีมือที่จะก้มหยิบ จึงพยายามใช้เท้าเขี่ยๆมันขึ้นมา นี่คุณ มาช่วยผมหน่อยสิ เขาเรียกอย่างกวนประสาท อันนี้ เนี่ย เขาใช้นิ้วโป้งเท้าชี้ๆเขี่ยๆ ท่าทางของเขาน่ากวนประสาทที่สุด เธอมองตามเขาเห็นเปลือกหอยบางใสแวววาวอยู่ตรงหน้าจึงก้มลงหยิบ แล้ววางที่ชายเสื้อของเขา มันมีหลายอันในนั้น ทุกอันมีความสวยในแบบของตัวเอง เธอเผลอเงยหน้ามองเขา จะเก็บมาทำไมเยอะแยะ เขาทำท่าเซ็งๆ เพื่อให้เธอเข้าใจว่าเขายังคงกวนประสาท ก็คุณชอบ ท่าทางจะชอบ ท่าทางจะชอบมากกว่าแหวนราคาหลักแสนที่ผมซื้อให้ เธอเลิกคิ้วแล้วพยักหน้า ก็จริง ตอบรับอย่างกวนประสาทพอกัน จะเอาอีกหรือเปล่า เธอเดินหนี เห็นเปลือกหอยสวยๆก็ก้มลงเก็บบ้างก่อนจะเดินไปที่ระเบียง หลังจากนั้นธีรพลก็เห็นเธอนั่งง่วนอยู่กับอุปกรณ์ร้อยเปลือกหอย ที่ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายไปมากกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่เขาทำให้เธอได้ ความจริงแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆ เขาไม่ต้องการให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เรื่องอนาคตเขาจะปล่อยให้เธอเลือกเอง แม้ว่าเธอจะไม่เลือกเขาแต่เขาก็ยังหวังเอาไว้ว่าเธอจะได้พบกับความสุขที่เธอเลือกเองในวันข้างหน้า แม้จะมีเขา อยู่หรือไม่ก็ตาม จบแล้วนะคะ เชลยแค้น รักซาตานร้ายเนาะ ตอนที่ 14 แล้วเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เราจะได้มีรายได้เนาะ สมทบกับเดือนที่ไม่ได้ ประมาณนั้นนะคะ ก็จะได้สมทบใช้หนี้ด้วย ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจตาเนาะ แล้วก็ช่วยตาบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ มี เพื่อน นิยายน่าจะ มาใหม่นะคะ ก็นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้ตาต้องพูดนะ บ่นเรื่องนิยาย เสียงเบานะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ตาก็บอกแล้วนะคะว่าตาใช้แอปเนาะ ในห้องของตาเนี่ยมันแคบ แล้วก็ เสียงจะก้องนะคะ ตาก็ เสียงดังเท่าที่จะดังได้แล้ว แต่พอไปลงในแอปน่ะ มันก็ยังเบาอยู่ดีค่ะ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับการใส่หูฟัง ใส่ small talk อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ช่วยเปิดใจหน่อยก็แล้วกันเนาะ ตาไม่ได้มีเครื่องเสียงดีๆเหมือนช่องใหญ่ๆเขาที่มีเงินลงทุนเนาะ ตามีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว เพราะฉะนั้นตาก็เลยยังต้องพึ่งแอปอยู่นะคะ วิดีโอโชว์นั่นแหละค่ะ แต่สะดวกแบบนี้เนาะ มันง่ายต่อการทำคลิปในแต่ละวันของตานะคะ ก็ช่วยให้การสนับสนุนตาหน่อยนะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ